ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่คนผู้หายเนาะค่ะมื้อนี้ จะมาซุปมะเขือนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดนางฟ้าซอยนะคะ อันนี้คือ ปลาเนาะค่ะ นี่คือง่านะคะง่าขั่ว ไฟอ่อนๆเนาะอันนี้คือใบ กุยช่ายหรือใบผักแป้นบ้านเราเนาะค่ะอันนี้ใบขิง อันนี้กะข่าเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิมาสุปให้เบิ่งนะคะเด้อ ค่ะ นี่ก็คือ ง่าปนกับปลาเนาะค่ะเนาะ ปนเข้ากันแล้วก็ สิเอามะเขือลงนะคะ นี่คือมะเขือนะคะ ค่ะแล้วก็สิตำมะเขือเนาะ นี่คือซุปมะเขือนะคะ สูตร โบราณเนาะค่ะ สูตรตะกี้เนาะค่ะบ่แม่นคุมื้อ นี่สิให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะ นี่ก็ตำมะเขือแล้วเนาะค่ะ นี่คือตำเรียบก็เอาเห็ด ลงเนาะค่ะ ปกติแล้วใส่เห็ด บดเด้อค่ะแซ่บอันนี้บ่มีเห็ดบดกะ พริกแพงเอาคือเห็ดนางฟ้าเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือ ตำเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็มาใส่เครื่องปรุง ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า ใส่พริกป่นใส่ผงนัวค่ะ เสียดาย ค่ะนี่คือเรียบร้อยเนาะ นี่ก็สิมีหอมเนาะค่ะ มี ใบผักแป้นหรือใบกุยช่ายเนาะค่ะนี่ใบขิงอันนี้ก็ข่าอ่อนเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยว ซิมมันก่อนเด้อค่ะเด้อ สุดยอดสุดยอด พอดีเป๊ะเลยค่ะ ค่ะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่คือ ซุปมะเขือ ค่ะนี่ก็คือหน้าตาของซุปมะเขือใส่เห็ดนางฟ้านะคะ ก็ออกมานะคะไผมัก จัดจ้านค่ะโรยด้วยพริกป่นนะคะ แถมด้วยลูกโดด นี่ก็คือผักกินกับนะคะนี่คือ ผัก ไอ้กะหล่ำดอกลวกนะคะอันนี้ก็ สลัดเนาะ นี่สะระเนอันนี้ผักสะเม็กด้วยค่ะ นี่ใบมะตูมซาอุเพิ่นว่าเด้อเว้านำเพิ่นเพิ่นเอิ้นนั่นนี่ นี่คือผักกินกับเด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิมา กินให้เบิ่งนี่คือข้าวเหนียวเนาะ ติ๊บข้าวก็ เขียนชื่อใส่นำเนาะก็ยามไปวัดย่าน มีคนพายเมื่อเนาะ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บอีหลีชิมมันก่อน เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม คักอีหลีนะคะหอมงาเนาะค่ะหอมงาคั่วหอม หอมใบขิง หอมข่าอ่อนๆเนาะค่ะโอ้ย สูตรนี่คือสูตรโบราณเด้อค่ะ นี่คือใบ มะตูมซาอุ เข้ากันเข้ากัน นี่คือผักสะเม็กค่ะ หากินยากเด้อค่ะเด้อนี่ ใบชะพลูก็แซ่บเด้อค่ะ กะหล่ำดอก ซุปมะเขือเหลือใจอ้ายบ่มักเพิ่นว่า โบราณเพิ่นเว้า เว้านำเพิ่นเด้อนี่เด้อ ผู้ใหญ่เพิ่นพาเว้าเนาะ สมัยแต่ก่อน เจ้าเบิ่งเอื้อย ลาวลงข่วงเข็นฝ้ายเนาะ แต่ยังน้อย ผู้บ่าวมาเล่นนำลาว ผู้สาว ผู้สาวกินข้าวกับหยังเพิ่นว่า กินข้าวกับซุปมะเขือนะ เหลือใจอ้ายบ่มักนะ จั่งซี้ก็ไปจอบฟังเนาะ แต่ยังน้อย นี่คือผักสะระแหน่นะคะ กับเข้ากัน มีข้าวเหนียวเนี่ย เป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าว กข 6 หวานหวาน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะเด้อ อย่าลืมกดเบิ่ง กดชม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จั่งสิได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ ยังมีคลิปเด็ดๆอีกมากมายนะคะ ที่สิมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี